ยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติกรุณามาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านเสริมสร้างความสามารถพิเศษ The Sound of Music Season 3 ให้นักศึกษาได้ส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาทักษะความสามารถพิเศษของนักศึกษาออกถึงทักษะความสามารถในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม ยาเสพติด โดยกิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้ทักษะต่างๆ ตามความต้องการ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม อันเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา ซึ่งเป็นเยาวชนที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป ศูนย์การศึกษาสถานที่เครื่องเสียง และความสะดวกสบายในการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ และได้ให้
เป็นอะไรนะครับ The Sound of Music Season 3 แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องๆที่จะได้มีการแสดงนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่พี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ย
ตานะทุกคนอันหนึ่งสองสาม
การเนี่ยมันจะรู้สึกกดดันขนาดไหน
มันยากมันยากมาก
มันยาก
ๆ
ร้องเพลงว่ายากแล้ว คือมันหย่อนกันแค่เนี้ย
มันนิดเดียวจริง ๆ เลยนะคะ ในช่วงเวลา
คณะกรรมการแล้ว
ก็จะเป็นการประกวด
นะครับผม
จากโบสถ์นะครับ ในยุคแรกนะ มาจากไงคือเข้าเพลงบทสวดนะครับ ที่นะครับเนาะในยุคแรกทำไมเขาเรียกว่ายุคกลางเนาะเขาเรียกว่ายุคมืดด้วยนะครับเนาะยุคมืดยังไงคือมืดทางด้านเกี่ยวกับศิลปะนะครับ
มาเป็นวิทยากรแบบเต็มตัวสักทีนะครับ
อ่า
แต่ก็พอจะสอนน้องๆมาบ้างเท่านั้นเองนะครับจะจะมาประกวดร้องเพลงแต่ไม่ใช่นักร้อง
แม่ จะมาประกวดร้องเพลงเฉยๆแต่ยังไม่ใช่นักร้องครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ